นี่ซิมพากุ
ชิมปะกุ
ใช่ไหม เอ๊ะไม่เคยเห็นต้นนี้มาจากไหนครับเนี่ย
เห็นไหม มาจากญี่ปุ่น
แต่ก่อนไม่เคยเห็นเฮียเอามาวางตรงนี้เลยเพิ่งเอามาใช่ไหม
เออครับ แต่ต้นนี้ก็ลูกค้าก็จองไว้แล้ว
อันนี้จองแล้วเหรอ
จองแล้ว
เฮียขายไปเท่าไหร่อ่ะ
ขายไปที่ สองพัน
สองพันเหรอ
นิดเดียวเพราะว่ามันเพิ่งมาจากญี่ปุ่นได้เดือนเดียว
เอาเหรอ
อ่ะ มันโดนมันโดน มันโดนความเย็นมามันเลยเป็นอย่างเงี้ย
ใบมันมันใบ
ใบมันจะเหมือนไหม้ๆอ่ะ
ไหม้เนาะ
มันโดนความเย็น
อืม
ไอ้ตัวนี้ต้องเลี้ยงแล้วพัก
ใช่ต้องพัก
พักก่อน
สักหน่อย สวยนะซิมปากุเนี่ย
พัก พักมาเดือนแล้วล่ะ
ซิมปากุหรือสนพวกนี้ทำไมเฮียไม่ลองนำเข้ามาเยอะๆหน่อยอ่ะ เพราะว่าคนสนใจเยอะนะ
มี เยอะฮะตัวนี้ แล้วมีพวก พวกนั้นมันก็เข้ามาเยอะนะพวก พวกฟาร์มใหญ่ๆ
อ๋อพวกกิ่งที่พวกกระโดดขึ้นลงนี่มันแค่ว่าเราจะดูช่องไฟใช่ไหมครับ
คือคือ
ว่าถ้ามันโล่งเราก็ทำหรือว่ายังไง
คือคืออย่างนี้กิ่งเนี่ยถ้าคุณอยู่ในระนาบเดียวกันเนี่ยนะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยสุดท้ายมันจะมาชนกัน ถูกไหมฮะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
อ่า
คือลักษณะนี้
คราวนี้อ่าถ้าคุณไม่เบี่ยงหลบ คือถ้าคุณเบี่ยงมันซ้อนเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นมิติ
อืม ก็อย่างเงี้ยถ้าถ้าตรงนี้ถ้าถ้าลงถ้าแบลงเงี้ยมันก็จะมาชนกับพวกนี้
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยพวกเนี้ยนะฮะรายละเอียดควรที่จะต้องออกมาอย่างนี้อีกเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ย้อนจริงๆแล้วก็คือออกมานี่ออกมานี่ออกมาโอ้ยออกได้เป็นยิบ ก็ไม้เพิ่งต้นนี้เพิ่งสร้างที่เอามาจากเวียดนามแค่ปีเดียวอะแล้วรายละเอียดไม่ได้มาขนาดนี้
อืมครับ อืม กิ่งสวยมากเลยอ่ะ อันนี้ทดทุกกิ่งหรือเปล่าครับนี่
ทดทุกกิ่งไหมต้นนี้แทบจะไม่ได้ทดเลย
เหรอ
เวลาสร้างไม้ต้องดูไม้ให้เป็น
อ๋อนี่
ต้องดูไม้ให้เป็น
คือคือจับดัดเลยหรือเปล่าครับนี่
คราวนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยข้อดีของลินซานเนี่ยเวลาที่ทำทำไปเนี่ยเขาจะออกรายละเอียดซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ครับ อ๋อเขาจะมีอยู่แล้ว
ใช่เราก็แค่คัดคัดกิ่งว่ากิ่งไหนเราเอากิ่งไหนเราไม่เอา
อ๋อ
พอพอตอนที่เข้ามาปุ๊บแล้วเขาก็แตกแตกมาปุ๊บเราก็เข้าเข้าใจไหมฮะ
อ๋ออ๋อครับ
อ่า คราวนี้ไอ้ประเด็นไอ้ที่ทำกันอยู่ในเว็บไซต์อ่ะ
อืมอืม ครับ
ประเด็นคือมึงก็เข้าแบบนี้เหมือนกันแต่มันเป็นไม้ที่มันไม่ได้แตกซ้ายแตกขวาเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยแขนงกิ่งเนี่ยเข้าใจปะ
อืมอืม ครับ
มันมาออกปลาย มันไม่ได้ออกโคนถ้าออกโคนแต่ถ้ามันออกมาทุกทุกทุกแขนงอันไหนคุณชิดคุณตัดทิ้ง
ครับ
คุณก็คัดอันที่ว่าระหว่างช่องว่างมันพอดี
อืม
เข้าใจปะ
อืมครับครับ
อ่ามันไม่ใช่ว่าไม้เนี่ยทุกต้นมันจะทำได้หมดไม่ใช่ต้องดู
อืม
คราวนี้มันก็เหมือนกันถ้าสมมุติว่า แล้วข้อดีคือหลินซานเองเนี่ยเวลาที่คุณเข้าลวดไปพวกนี้เข้าใจไหมฮะแล้วโคนกิ่งมันใหญ่มันก็เลยเรียว
ครับ
ถ้าเกิดคุณตัดทดคุณต้องเป็นพวกโง่ คุณต้องเลี้ยงเสร็จปุ๊บคุณต้องเบรกโป้งเพื่อให้แตก ที่ตัดทดเนี่ยเพื่อให้แตกแตกเราเลี้ยงเลี้ยงให้เล็กกว่ากว่าต่อเดิม
อ๋อ แต่พวกนี้กิ่งเขาเยอะอยู่แล้ว
ใช่
เราสามารถคัดได้เลย
อ่ะเนี่ยพวกเนี้ยผมไม่ได้ทดเลย เนี่ยผมทดที่ไหนอะ
อืมครับ
ไม่ได้ทด ถูกไหมฮะผมก็มาเลือกเอาเกิดสมมุติว่า
ครับ
<coughs> อันเนี้ย เนี่ยนะผมเนี่ย ปุ๊บผมก็เอาอันนี้ อันนี้แจกออกไป เนี่ย เนี่ยมีซ้ายมีขวา แล้วก็ไม่เคยริดใบนะต้นเนี้ย
อื
เข้าทั้งใบ
ม
คนอื่นเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้งง
ไม่ได้มันงงไม่เห็นรายละเอียดกิ่งครับ
งงไม่เห็นรายละเอียดอ่าแต่ผมทำกับพี่ปองได้
เหรอผมผมก็ลองเอามาทำแบบต้นเล็กๆเหมือนกันแต่ผมต้องรีดใบออกหมดก่อน
อ่า
ถ้าไม่เห็นกิ่งเราก็ดูไม่ออกเลย
ก็ผมก็ต้นนี้ผมไม่เคยเนี่ยขนาดเนี่ย จากกระถางเนี่ยมาลงกระถางเนี่ย
อืมครับ
ก็ก็ยังไม่ได้ริดใบเลย
อืม
ต้นนี้ก็ไม่เคยริด
เอออย่างว่าลิ้นลิ้นชามนี่กิ่งมันเยอะเนาะ
อ่า
สามารถที่จะคัดได้อะ
ก็คัดเอาอันไหนไม่เอาเราก็ตัดทิ้ง
คือถ้าคนคัดเป็นคัดเข้าลวดได้เลย
ใช่
ไม่ต้องโทษเลย
ใช่
ครับ
ของนาทีเยอะ
นาที โอ้นาทีอ่าผมก็ไปมา
อือฮึ
ตอนนี้ยอดยอดคนดูแสนกว่าแล้วของนาที
ของของใครของ
ของของของนาทีครับ
ของนาทีใช่ไหมอ่านาทีเขาไม่ไม่เล็กเขาเยอะ
ครับ คนตอนนี้รู้สึกจะถามหาไซส์จิ๋วกันเยอะ
อ่า
เล็กๆอะไรพวกเนี้ย
เล็กๆนี่วันนี้เขาเขาก็มีเอาลงขายอ่ะเจ็ดแปดร้อยบาทต้นหนึ่ง
ครับ เหรอที่ที่สายห้านะ
ใช่ อ๋อไม่ไม่ไม่ของของนาทีใช่
ของนาทีอ๋อ ของนาทีเขาลงบ่อยครับ
อ่าเขาลงบ่อย วันนี้ลงราคาลงอะไรด้วย
อืม
เขาชอบเขาถนัดไม้จิ๋วผมไม้จิ๋วไม่ค่อยจับ
ใช่
มันไม่ค่อยเต็มไม้เต็มมือ
ครับ แต่จริงๆผมก็ชอบใหญ่นะชอบเล่นใหญ่
คือเล่นใหญ่มันเห็นโครงสร้างไงอย่างน้อยก็ต้องเท่านี้
<laughs> ครับ เนี่ยไซส์ประมาณเนี่ยกำลังสวย
ใช่
บ้านผมมันก็ไม่ค่อยมีพื้นที่วางเนี่ยผมประมาณเนี่ยของผมจะมีไม้ประมาณเนี้ย
อืม ใช่
ครับ
ต้องต้องใช้ผมว่าไซส์ประมาณเนี้ยคือจิ๋วมากกับมันทำรายละเอียดไม่ได้
ครับ
โอ้โห สงสัยต้องไปซื้อ ไอ้ยาฉีดเพลี้ยละไม้พอตอนมันไม่โดนแดดจะเป็นอย่างเงี้ย
เออที่สวนที่สายห้าผมไม่ได้ถามพี่ปองนะว่ามีพวกไม้โครงสร้างขายไหมครับ
มีแต่อ่าช่วงนี้เยอะที่ผมเอามาลงอะโมก
เป็นโมกใช่ไหม
ใช่
เป็นโมกพวกนี้ไหม แบบนี้ไหม
โมก มันมีหนูลาต้นหนึ่งแล้วก็เป็นโมกโมกหนูซ้อนซะเป็นส่วนใหญ่
นูลานูซอนนะครับ
ใช่
เป็นไซส์ประมาณนี้ไหมครับหรือว่าใหญ่เลย
โมก เออประมาณนี้
ประมาณต้นนี้เลยนะ
ใช่แต่อันนั้นเขียงมันน่าจะ เน็ตช้าแล้ว เปลี่ยนแพ็กเกจเมื่อก่อนไม่ได้ใช้